มาในชุดการแสดงส้มตำค่ะเชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ยายดวงมาแล้วค่ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วจ้ะแซ่บหลายแซ่บอีหลีเด้อ เฮ้ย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 ไปไปเข้าไป เฮ้ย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 มามามา จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้นะคะลูกสาวลูกชายตื่นเต้นนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจนะคะเยี่ยมทุกคนเลย เฮ้ย มา
ปรบมือด้วยค่ะ
ใครใส่เอวสวยใครมารับรางวัลเลยลูก
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆเพราะอาหารดี วิธีทำก็ไม่จะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีอาพิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูก สับสับชับชับ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำดาวมะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลพริก โอ้โหเยี่ยมที่สุดเลยใครใส่เอวแรงคุณพ่อคุณแม่รับกลับเลยนะคะวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชะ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 มามาโอ้โห น่ารักใส่ใส่เอวแรงมากเฮ้ยเฮ้ย
ปรุงรสให้มันร้อนใส่มะละกอ ไปออกอย่าลืมใส่กุ้งแห้งบนของดีมะเขือเทศเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วดี สับแล้วสียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียว แดง ทั่วกลิ่นหอมชวนยั่วน่ารักหลายใจจนต้องการดังต้องทำดาวเอา ไปฟังเรื่องชะตาระวังท้อง ขอเธอที่ แล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยอะไรอร่อยแน่
ใครชอบกินส้มตำขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
โอ้โหเสียงเบาแสดงว่าเผ็ดเกินไปเหรอลูกเฮ้ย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 ชะมาใส่เอวคุณพ่อคุณแม่มองเลยค่ะเฮ้ย จ้า เฮ้ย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 
ปรุงรสให้แซ่บนอใส่มะละกอ ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือแครเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วทีเสร็จสับแล้วที ยกก่อนจากหัว กินกับข้าวเหนียว แดง หัวกลิ่นหอมยั่วทั่ว แม่น้ำลายไหลกำลังร้อยลำลำลำเอา ไม่ต้องเชิญระวังของจะพังขอแค่กินนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไงอร่อยแน่
ปรบมือกับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
การแสดงส้มตำนะคะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีสื่อถึงอาหารพื้นบ้านของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งส้มตำซึ่งเป็นอาหารอีสานที่มีรสชาติจัดจ้านและเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเพลงนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการทำส้มตำอย่างง่ายๆโดยมีทั้งเนื้อร้องที่เล่าถึงวัตถุดิบรสชาติและวิธีการทำไปจนถึงความอร่อยที่ทานคู่กับข้าวเหนียวและไก่ย่างอีกด้วยค่ะ
โอ้โห บอกได้เลยว่าแซ่บมากๆนะคะ ตอนนี้ลูกสาวลูกชายนะคะ ตั้งแถวเรียบร้อยแล้วคุณพ่อคุณแม่พร้อมนะคะ พร้อมแถวหน้านะคะ นั่งคุกเข่าลงนะลูกผู้ชายผู้ชาย
สำเร็จแล้วนะคะกับการแสดงนะคะ วันนี้เราทำสำเร็จแล้วนะคะเด็กขอบคุณค่ะโชคชัยขอบคุณค่ะ